ดิฉันรองศาสตราจารย์ดร.ถนอมพร เลาหจรัสแสงจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ โครงการ THAI MOOC เป็นโครงการที่เปิดโอกาสนะคะให้กับ ประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ในระดับ ผู้เรียนใน ระดับโรงเรียนนะคะสถาบันการศึกษาในระดับโรงเรียนนะคะจนกระทั่งถึง ผู้ใหญ่ที่พ้นวัยศึกษาเรียนรู้ไปแล้วสามารถที่จะกลับเข้ามาเรียนในระบบ และใช้ประโยชน์จากเนื้อหาองค์ความรู้ต่างๆได้นะคะผ่านทางออนไลน์ เปิดโอกาสให้กับทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ได้อย่างยืดหยุ่นนะคะเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดการปฏิรูปการศึกษาได้วิธีหนึ่ง จุดเด่นนะคะคือสามารถที่จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลาและจากทุก device นะคะซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นการตอบสนองต่อการเรียนรู้ในยุค 4.0 นะคะ Thailand 4.0 นี่จริงๆนะคะ เพราะว่าเราต้องให้ความรักก่อนให้ความรู้นะ THAI MOOC ก็เป็นอะไรที่อยากให้คนไทย เกิดการรักที่จะเรียนรู้อะค่ะ